โย่ ฮัลโหล สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดซีรีส์กลางคืนตลอดไป อี พี ที่ แปด แล้วนะ วู้ฮู้ ซึ่งจาก อี พี ก่อนผมก็ได้สร้างไอ้นี่นะ ไอ้อะไรนะ อ่า เออ ประตูนรก แล้วก็ฟาร์มหิน ฟาร์มหิน แล้วก็สองฟาร์มนั่นแหละ เออ นั่นแหละ อ่า แล้วก็ได้ปัก นี่ แล้วก็อัปเดตไอ้นี่ด้วยนี่ เออ มันเป็นที่ตั้งโคมไฟแล้วกัน ถึงมันจะไม่เหมือนโคมไฟก็เถอะ ซึ่ง อี พี นี้ผมกะว่าจะมาทำ มาสร้างเป็นฟาร์ม ฟาร์มแกะกัน เออ ฟาร์มแกะ ฟาร์มแกะ มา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  เออ ต้องรีบๆนะ ไม่ใช่หรอก เพราะว่าเอาง่าย เดี๋ยวแกะมันจะหนี เออ แล้วมันจะไม่เกิด ใช่ อ่ะๆ เดี๋ยวเอานี้ก่อนดีกว่า เอามาหนึ่ง เอ้ย เอาอีก เอาสอง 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 แล้วก็อีกหนึ่ง โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอคราฟอีกนะ อีกเอ็ดพอละ เอา เอ้ย อันนี้มา โอเค คงจะมีประโยชน์แล้วล่ะ มา โอเค ซึ่ง โอเค ผมว่าผมไปหาสร้างก่อนดีกว่า ค่อยไปหาล่อมันนะ ซึ่งผมจะสร้างไว้ตรงไหนดี เอ่อ เอ่อ สร้างไว้ตรงไหนดี คิดก่อน อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน ว่าผมสร้างตรง เอ้ย สร้างด้านล่างก็ได้มั้ง เออ ทุกคน แล้วผม เออ อันนี้คืออัปเดตนะ อัปเดตในการลงคลิปหรืออะไรนะ คือผมจะทำให้สั้นลงให้มันเพียงแค่เก้านาทีนะทุกคน เพราะผมสังเกตไปหาดูใน YouTube Studio แล้วทุกคน เออ นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นแหละ มันคลิปยาวใช่ไหมทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะลดให้เหลือประมาณเก้านาทีไหม โอเค นั่นแหละ มาผมจะลดให้เหลือเก้านาทีนะ โอเคป่ะ ผมว่าจะได้นะ อ่าฮะ หวังว่าจะชอบกันนะ เดี๋ยวผมลดให้เหลือเก้านาทีเลยนะนี่ จากยี่สิบเหลือเป็นเก้า เป็นเก้า เออ นั่นไง ถอยไป อ่า มันจะพอหรือเปล่าวะเนี่ย ถอยไป มันเวลายิ่งมีจำกัดอยู่ เออ อ่า แล้วก็เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง โอเค แล้วก็ตรงนี้ ซึ่งผมดูแล้วไม่น่าจะพอ ไม่น่าจะพอ เอาพูดตรงๆเลยปะ เอาพูดแบบไม่ ไม่พอเลยดีกว่า เออ ไม่ ไม่พอ ไม่พอเลยดีกว่า ซึ่งข้อแกะผมว่าผมทำใหญ่ๆเอาไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเผื่ออนาคตมันแกะมันเยอะไง เออ แกะมันเยอะแยะจะตายไป เออ เอาไม้ อ๋อ ตกใจหมดปะโถย เออ เพราะฉะนั้นคราฟมาเยอะๆเลยดีกว่า อ่าฮะ มาคราฟไว้เยอะๆเลยดีกว่านะ สิบแปด ไอ้เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวคราฟอีก เดี๋ยวคราฟอีก คราฟอีก ผม เพราะผมจะเอากว้างๆเลย เออ เอายาวๆเลยดีกว่า เออ ไม่เรียก เขาเรียก เขาไม่เรียกว่ากว้างหรอก เขาเรียกว่ายาวๆ อ่ะฮะ ทำแบบนี้ อ่า โอเค เอาตรงนี้ออก เปลี่ยน เปลี่ยน เอาข้างๆนี้แทน เออ จนถึงตรงนี้นี่หว่า อ่า เรียบร้อย โอเค กระดานทำมาซะเยอะเลย ไม่เป็นไร เจ้าแกะเอ้ย แกะ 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 เอ้ย นั่นไง นั่นไง ก่อน เร็ว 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 ก่อนมันจะหายไป เออ เวลายิ่งมี มีจำกัด อ่ะ มา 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 เจ้าแบ้แบ้ แบ้แบ้ แบ้แบ้ นาน โอ้ย อุปสรรค มาละ แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงนะ น้องแกะ แป๊บนึงนะ ชึบ นี่นี่ น้องแกะ น้องแกะ มานี่ มานี่ เดี๋ยวจะพาอีกตัวหนึ่งมาเนี่ย มา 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 แบ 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 มานี่ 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 อ่า อุ้ย creeper มา มา เข้ามา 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 เข้ามาทีละตัวเลย ชึบ ซึ่ง โอเค ผมมีเหล็กอยู่สองอัน เดี๋ยวขอตัดขนแกะเลยดีกว่า ทำที่ตัดขนแกะมาสักอันหนึ่ง เพราะว่าผมจะทำเอาไว้ที่เข้าแล้วก็ออกด้วย อ่า มันใช้กี่อันนะ ดูสิ โอ้ย พอดีเป๊ะ เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้โถเอ้ย โอ้ จบแล้ว ค้ามาผิด เฮ้ย โอ้โถ โอ้ย มองผิดอ่ะทุกคน ผมขอโทษ นี่อันโอ้โถเอ้ย เสียเหล็กฟรี เอ้ย จบละ จบตายแล้ว โอ้โห ทุกคนเสียเหล็กฟรีๆเลยอ่ะ เออ ผมเสียเหล็กฟรีเลยอ่ะทุกคน โอ้โถเอ้ย จะอายแล้ว ตายแล้ว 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 อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้โห เหล็กเหลือสามอัน พระเจ้า พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เอ้ย ยังไงก็ค้ามาละ อ้าว ไว้หน้าประตูเลย จบ เออ เอาไว้หน้าประตูอย่างนี้นะ อ่ะ จบ ยังไง ยังไงก็ค้ามาละ แล้วก็ โอ้ย หิว หิวอาหาร เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ใกล้จะได้เวลาถึงปิดคลิปแล้วล่ะ แต่แป๊บนึง เออเดี๋ยวนี้ก่อน มามามาโอ้ย มันได้เยอะแล้วเนี่ย ชึบ โอเค แล้วก็ขยายพันธุ์มา มา ขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ ขยายกันเลยดีกว่า โอเค แล้วก็มาทำอีกฝั่ง ฝั่งกันมา ซึ่งจะเอาน้ำตรงนี้แหละ แล้วก็ขุดเป็นแบบนี้นะ โอ้โห ตอนนี้หิวอาหาร อย่าบอก เอ้ย ตอนนี้ผมไม่ลืมหรอกว่าผมหิวอยู่อะ โอ้โห หิวอาหารซะด้วย ตอนเนี้ย แต่อาหารไม่มีไง มันคือน้องแกะมันมีสองสามตัวไง เราจะไปกินทีซัวก็ไม่ได้นะทุกคน ว้าย เกือบ เอา แป๊บนึง เออ แล้วก็วางให้เต็มเลย อ่า เรียบร้อย โอเค โอ้ย ใกล้จะได้ปิดคลิปแล้ว โอ้ย หิวอาหาร ซึ่งไอ้ตอน ตอนนี้มีท็อตไหม ไม่มีอ่ะ เสียดาย สงสัยจะต้องไปหาเพิ่มซะแล้วทุกคน เออ สงสัยผมต้องไปหาเพิ่มแล้ว ไอ้ถ่านเนี่ยผมต้องไปหาเพิ่มแล้ว เพื่อที่ได้ เพื่อที่จะทำให้สัตว์มันเกิดนะ โอ้โห ได้อันเดียวอ่ะ อ๋อ มันโตแล้วนี่หว่า อันนี้มา โตแล้ว ชึบ เดี๋ยวดูก่อน เอ่อ อันไหนโตแล้วมั่ง อ่า ดูดูก่อน อันนี้ปะ โอเค โตแล้ว อันนี้ปะ ไม่ใช่ เอาอันนี้ โอเค โตแล้ว <coughs> ซึ่ง เอ้ย เดี๋ยว โอ โอเค ผมว่านะ ผมเอาไปแพร่พันธุ์นั่นแกะดีกว่า มามามา ปะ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  เออ ยังจะดีกว่า ฟีด ฟีด อ่า ไอ้พวกเนี้ย มันไม่กินน่ะทุกคน เอา มันหนีอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เจอคู่แล้ว เจอคู่แล้ว เจอ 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 เจอแฟน เจอแฟน อ่ะ เดี๋ยวหาแฟนให้ มานี่ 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 โอ้ย คนช่วย มานี่ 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 เออ เฮ้ย เรามีผู้บ่าว พี่ ผู้บ่าว ผู้บ่าว เขา เขาหล่อมากเลย เขาหล่อมา มานี่ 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 เออ เขาหล่อ หล่อ เขาหล่อนะ จิบหายแล้วมันจะออกมาไหมนี่ทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยล่อเข้าไปก็ได้ มานี่ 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 อ้าว ผู้บ่าวคนไหนวะนี่ ลืมแล้ว อ่ะ ช่างมันเถอะ เมื่อกี้คือแกะตัวไหนนะ อ่ะ ป้อนๆไปเถอะ เดี๋ยวก็ได้เองแหละ จึ๊บ อ๋อ โอเค ถูกแล้ว เพราะว่าตัวนี้มันอิ่มแล้วใช่ไหม เอาปึ๊บ โอเค อ๋อ ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นแสดงว่าก็ป้อนแล้ว โอเค โชคดีนะ เออ เป็นไงผมหาผู้บ่าวให้ ว่าโถเอ้ย คนดีเนาะ เออ หาผู้บ่าวให้แก ส่วนเรา <laughs> ไม่โสด เออ ช่างมันเถอะ เรื่องราวมันก็เศร้าๆ โอ้โถเอ้ย เอ้ย เก้านาทีแล้ว ต้องทำตามสัญญาแต่แป๊บนึง ทำขนมปังกินก่อน เอาเป็นว่าผมโดด โดดอันนี้น่าจะง่ายกว่า ให้หลอดเลือดเต็มก่อน ฟิว โอเค ไม่ตายซะด้วย แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึง แป๊บแป๊บ โอ้ชิบหายละ งั้นก็ไว้เจอกันใหม่ซิวกันแนะนำบ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย